สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนภัสสร รูปน้อย โรงเรียนบ้านแคลายเกษตรพันธ์พิทยาคารค่ะ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ โดยครูบีนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรไปดูกันเลยค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้คือเรื่องการเปลี่ยนแปลงของสารในชีวิตประจำวัน ซึ่งจะมี 3 หัวข้อหลักใหญ่ๆนะคะ คือ 1. การเปลี่ยนแปลงสถานะของสสาร 2. การละลายของสารในน้ำ 3. การเปลี่ยนแปลงของสารเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมี ซึ่งวันนี้เราจะเรียนแค่ 1 หัวข้อค่ะ คือเรื่องการเปลี่ยนแปลงสถานะของสสารนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ การเปลี่ยนแปลงเนี่ยสามารถแบ่งได้เป็น 2 ประเภทใหญ่ๆนะคะ คือ 1. การเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้ 2. คือการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับไม่ได้นะคะ อันแรก การเปลี่ยนแปลงที่สามารถผันกลับได้ ก็คือสารที่สามารถเปลี่ยนแปลงไปแล้ว แล้วสามารถเปลี่ยนกลับมาเป็นสารเดิมได้นะคะ เช่น เนย ถ้าเนยอยู่ในตู้เย็น เนยจะมีความแข็ง แต่ถ้าเกิดครูเอาเนยออกมาวางไว้ข้างนอกตู้เย็นที่อุณหภูมิห้อง หรือเอาไปวางไว้ที่ตากแดด เนยจะเป็นยังไงคะ เนยก็จะละลายใช่ไหมคะ ถ้าเกิดครูเอาเนยกลับเข้าไปไว้ในตู้เย็น นักเรียนว่าเนยจะเป็นยังไง เนยก็จะกลับมาแข็งเหมือนเดิมนะคะ นอกจากเนยแล้วมีอะไรอีกนะคะ มีอะไรเอ่ย มีน้ำหรือของเหลวต่างๆ สามารถเปลี่ยนแปลงแบบผันกลับได้นะคะ ต่อมาเราไปดูการเปลี่ยนแปลงที่ไม่สามารถผันกลับได้กัน นักเรียนเห็นภาพด้านบนไหมเอ่ย ภาพด้านบนคือภาพอะไร คือภาพท่อนไม้ที่เอาไปเผาไฟ ซึ่งถ้าเกิดเอาไปเผาไฟแล้ว มันจะกลายเป็นอะไรคะ มันจะกลายเป็นถ่านที่มีสีดำ ถ้าเกิดครูบอกว่าให้นักเรียนเอาถ่านที่เผาไปแล้วเนี่ยมาเปลี่ยนแปลงกลับให้มาเป็นท่อนไม้เหมือนเดิมได้หรือไม่ นักเรียนก็ไม่สามารถทำได้ เพราะว่าท่อนไม้นั้นถูกเผาไหม้ไปเรียบร้อยแล้ว นอกจากท่อนไม้แล้วนะคะ ก็ยังมีเหล็กที่เกิดเป็นสนิม ถ้าเกิดเป็นสนิมแล้วก็ไม่สามารถกลับมาเป็นสารเดิมได้ ไม่สามารถทำให้กลับมาเป็นเหล็กแท่งเดิมได้นะคะยกตัวอย่างที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้เรียกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับไม่ได้นะคะ เรามาดูการเปลี่ยนแปลงสถานะของสสารกันเลยดีกว่านะคะ การเปลี่ยนแปลงของสสารนะคะ ในชีวิตประจำวันที่นักเรียนเคยพบเห็นมีอะไรบ้างเอ่ย ลองคิดตามดูสิ ในภาพนี้คือภาพที่กำลังรับประทานไอศครีมนะคะ เขากำลังรับประทานไอศครีมอยู่แต่ว่าไอศครีมนั้นเป็นยังไงเอ่ย ละลาย การละลายของไอศครีมก็เป็นการเปลี่ยนแปลงสถานะของสสารอีกหนึ่งชนิดนะคะ ภาพนี้คือการนำน้ำไปแช่แข็งก็ทำให้น้ำนั้นกลายเป็นน้ำแข็งก็เป็นการเปลี่ยนแปลงสถานะของสาร ในชีวิตประจำวันที่เราพบเห็นกันอยู่นั่นเอง ก่อนอื่นนะคะที่จะไปเรียนรู้การเปลี่ยนแปลงสถานะของสารเนี่ยนักเรียนจะต้องทราบก่อนว่าสถานะของสารใน ธรรมชาติมีอยู่กี่สถานะคะ นักเรียนตอบได้กันอยู่แล้วคือมีอยู่3สถานะคือ 1 สถานะของแข็ง 2 สถานะของเหลวและ 3 สถานะของแก๊สนะคะซึ่ง ทั้ง3สถานะเนี่ย มันสามารถเปลี่ยนแปลงจากสถานะหนึ่งไปเป็นสถานะหนึ่งได้เช่น น้ำกลายไปเป็น น้ำแข็ง ก็คือเปลี่ยนแปลงจากของเหลวกลายไปเป็นของแข็งนะคะ นอกจากการเปลี่ยนแปลงของของแข็งแล้วมีอะไรอีกเราไปดูกันเลย ถ้าครูนำน้ำ ไปให้ความร้อนนะคะ ถ้าครูนำน้ำแข็งไปให้ความร้อน หรือเอามาตั้งวางนอก ตู้เย็นช่องฟิตเนี่ย น้ำจะกลายเป็นอย่างไรน้ำก็จะกลายเป็นของเหลวซึ่งกระบวนการนี้เขาเรียกว่ากระบวนการหลอมเหลวนั่นเองนะคะถ้าเกิดครูเอาน้ำเปล่านะคะเอาไปต้ม ซึ่งพอไปต้มแล้วมันจะเดือดเดือดเดือดแล้วก็จะมีอะไรเกิดขึ้นก็จะมีไอน้ำเกิดขึ้นใช่ไหมคะลอยขึ้นไปสู่ข้างบน ตรงนี้เขาเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงสถานะเป็นแก๊สหรือการกลายเป็นไอนั่นเอง ต่อมานะคะ ถ้าเกิดว่า มีไอน้ำ สมมุติว่ามีไอน้ำแล้วมีการลดความร้อนของไอน้ำลงไอน้ำเนี่ยจะกลายเป็นอะไรรู้เปล่าจะกลายเป็นน้ำที่กลายเป็นหยดซึ่งการเปลี่ยนแปลงสถานะของเหลวตรงนี้เขาเรียกว่ากระบวนการควบแน่นนักเรียนคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วในชีวิตประจำวันซึ่งตอนนี้เป็นฤดูกาลของมันด้วยคืออะไรเอ่ยกับปรากฏการณ์ทางธรรมชาติก็คือการเกิดฝนนะคะการเกิดฝนเนี่ยใช้กระบวนการ ควบแน่น จากไอน้ำที่อยู่ด้านบนท้องฟ้านะคะมีการลดอุณหภูมิลงกลายเป็นหยดน้ำตกลงมานั่นเอง ต่อมานะคะถ้าเกิดมีน้ำเปล่านะคะ ครูเอาไปแช่แข็ง น้ำจะกลายเป็นของแข็งหรือกลายเป็นน้ำแข็งเขาเรียกว่าการแข็งตัวอันนี้ครูเคยพูดไปแล้ว การเปลี่ยนแปลงสถานะที่ครูพูดมาทั้งหมดเนี่ยเขาเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะคะ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเนี่ย สารสามารถเปลี่ยนแปลง กลับไปกลับมาได้นะคะ ซึ่งเขาเรียกกระบวนการเปลี่ยนแปลงนี้ว่าการเปลี่ยนแปลงที่สามารถผันกลับได้นั่นเองวันนี้เป็นยังไงกันบ้างได้ความรู้เยอะแยะเลยใช่ไหม เดี๋ยวเราพบกันในคาบหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ